ครับว่า ได้รับการแจ้งหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคือที่เปิดของมากับว่ายังไม่ได้รับการแจ้งนะครับเนาะ และ ต้องการปกป้องสิทธิของตนเอง นะครับ ทุกอย่างทุกสมมติที่เราเริ่มที่จะ ออกมานะครับ เพื่อต้องการคือ เปิดของทางฝั่งเทศบาลนะครับ ซึ่ง วันนี้ท่านเงินตรงเกิดตั้งนะ จากที่ไหนเทศบาลตำบลไหน แล้วอันไหนที่ถูกต้องและอันไหนที่ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา พบกับเรื่องของตัวเองผ่านตอนเพื่อนใหม่นะครับชาวบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ ท่าน บุญพันธ์นะครับ ท่านไหนจะตอบได้บอกครับ ท่านรองนะครับผม ครับ
พระราชกฤษฎีกาตัวนี้จึงว่าพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายฉบับที่2และฉบับที่3นะครับพ.ศ. 2538ได้ว่าเขตเทศบาลนครเชียงรายนั้นบางส่วนเริ่มเข้าไปในตำบลริมกกบางส่วนเริ่มเข้าไปในตำบล แต่ในลักษณะของประกาศนี้นะครับจะเป็นการ บรรยายว่า มีรับวุฒิอยู่ที่ไหนพ้องเริ่มตั้งแต่ทางใดไปทางใดนะครับเป็นทิศทิศทิศนะครับ
กฤษฎีกา ที่ทางท่านท้องถิ่นจังหวัดได้ประกาศไป ที่แจ้งให้ท่านทราบเมื่อกี้นะครับท่าน ฉบับที่เป็นพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ นะครับ ซึ่งประกาศไว้นะครับว่าแนวเขตของเทศบาล นครถึงแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับ นอกนั้นก็จะ
แก้ไขแนวเขต นะครับซึ่งก็ต้องมีการอันนี้คือแนวเขตอาทิตย์นะครับ อย่างกรณีหนึ่งนะครับแนวเขตบริกระทบบริเปลี่ยนแปลงบริง่ายสักอย่าง
วันนี้เมื่อการโยนทะเบียนไปที่บ้านดูแล้วบ้านดูเขาก็ต้องรับนะครับตอนนี้ครับมาจากพี่น้อง โซนนี้นะครับไปอยู่บ้านดู3,000 กว่า 2,500 กว่าคนนะครับ700 กว่าครัวเรือน ในกลุ่มนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยฐานภาษียังอยู่ในเทศบาลบ้านดูนะครับ บอก ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้าเขาก็ต้องมาสำรวจครับทำแผนที่ภาษีแล้วก็ปรับปรุงภาษีใหม่และที่แล้วก็เลือกไปนะครับเสียที่ไหนก็ถูกต้องที่นั่นนะครับ
แต่ การเรื่องของราษฎรเนี่ยมันต้องอยู่ตามพื้นที่จริงก่อนผมก็ทราบว่าพี่น้องเนี่ย ไม่รู้นะไม่รู้ว่าอยู่ในเขตเทศบาลอยู่ตรงไหนเนาะ ก่อนนะผมคิดว่าผมไปดูแผนที่เก่าเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ไม่มีบ้านคนเป็นพื้นที่ป่าเนี่ยแล้วก็พวกเราก็เข้าใจว่าอยู่เขตเทศบาลนครแต่จริงๆแล้วเมื่อไปตรวจสอบแนวเขตแล้วปรากฏว่าอยู่บ้านดู่ตอนนี้นะครับ
ผมรองผู้ว่าครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ผมขออนุญาต ไล่ที่มาที่ไปนะที่มาที่ไปเนี่ยนะครับสืบเนื่องจากจังหวัด ได้รับหนังสือจากเทศบาลนครเชียงรายนะครับในเรื่องของการ แจ้งเรื่องของแนวเขตพื้นที่นะครับที่ไม่ตรงกับ
ความเคารพนะครับ ชาวบ้านที่มาวันนี้ยังไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องไปนะครับไม่ต้องการมาชี้แจงว่า ตอนนี้ท่านมีสิทธิ์อย่างนั้นไม่ใช่ครับ เราต้องการว่า ความผิดตั้งแต่เริ่มต้นเราอยู่เทศบาลนะ10 กว่าปีกับ20 ปีเนี่ยแล้วอยู่เนี่ยคุณถามประชาชนไหมครับว่า ประชาชนเนี่ยเขาอยู่มา10 ปี20 ปีผมสร้างบ้าน เกือบ20 ปีแล้วอยู่ที่เนี่ย10 ปี ก็อยู่เทศบาลมาตลอดแล้วเป็นความผิดของใคร นะแล้วเป็นความผิดของใครที่ ให้เราอยู่เทศบาลมาตลอดสิทธิเรามีอะไรทุกอย่างแล้วสร้างความยุ่งยากให้กับทั้งเทศบาลโน่นเทศบาลนั่นอยู่เทศบาลนี้แล้วเทศบาลเนี่ยนคร เราก็ประชาชนก็เดือดร้อนกันหมด
ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมานะครับท่านก็มาตามคำเชิญ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องฟังก่อนนะครับผมว่านะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเราไม่มากันท่านก็ เราก็ไม่มีใครชี้แจงให้ท่านฟังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านเชิญพวกเรามาพวกเราก็
โดยชาวบ้านก็ยินยอมที่จะออกไปนะครับชัดเจนนะครับ พอเขาพูดถึงเรื่องเลือกตั้งจะต้องดูเขตดูนั่นดูนี่ก็ที่ผ่านมาเลือกตั้งกันตั้งแต่ระดับประเทศระดับจังหวัดระดับท้องถิ่น มาโดยตลอดสร้างความกระทบตกใจชาวบ้านว่าถ้าตอบถามแบบนี้ตอบแบบนั้นมันไก่ไปครับท่านครับ ตอบไก่ไปครับ เราฟังประกาศภาษาชาวบ้านนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมว่าที่รัฐตรีสุชาติเตชะถาวรเจริญนะครับก็จริงๆวันนี้มาในฐานะ ของสถานะนะครับสถานะที่หนึ่งก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ พรรคประชาชนนะครับ หมวกอีกใบหนึ่งก็คือผมเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษนะครับทำการบ้านมาพอสมควรนะครับก็พบว่าจริงๆแล้วมันมีคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยลงที่ 8 มกราคม 2568 เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ เป็นคำสั่งนะครับกำหนดแนวทางหลักเกณฑ์นะครับการปฏิบัตินะครับการจัดตั้งเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วก็โดยเฉพาะ การแบ่งเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เกิดทุกท่านยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็
โอเค
กระจายอำนาจครับจริงๆหลักๆเนี่ยจริงๆฟัง ข้อมูลทั้งหมดองค์ทั้งหมดที่องค์ประกอบทั้งหมดที่พูดเนี่ยจริงๆตัวผมเองเนี่ย ผมพูดเลยนะครับว่าผมพร้อมยืนข้างพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมมีคำถามนะวันนี้องค์มันไม่ครบ องค์มันไม่ครบตรงไหนครับแล้วทำไมไม่มีตัวแทนของเทศบาลนครมาชี้แจง องค์มันไม่ครบเข้าใจความหมายผมไหมความหมายของผมเนี่ยเมื่อกี้ผมอ่ะก็รู้สึก ผมก็รู้สึก เป็นห่วงข้างหลังก็อยู่นะคือผมเดินไปข้างหลังอ่ะก็มีคนถามว่า ไอ้ทำไมเขาพูดอย่างนี้อย่างนู้นแต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดอ่ะ มันต้องเป็นคนที่ตัดเขตแล้วก็ตัดพื้นที่ตัดคนทั้งหมด 3,000 กว่าคน ไปอยู่ไม่อยู่ไปอยู่บ้านอยู่ไปอยู่ไม่ยาวนะครับต้องมีคำตอบในการที่เปิดออกแล้วก็คนที่รับ ความหมาย
ย้ายผมไปนะเดี๋ยวนี้พวกผมเนี่ยยังบ่หู้เลยว่าคนย้ายผมไปตอนไหน หมู่พวกผมเนี่ย ยังบ่ได้หู้เลยนะ ทำไมว่ามาบอกชาวบ้านก่อนถึงจะย้ายไปนะครับ เหตุผลครับ และจะคำตอบผมเนี่ยเมื่อใดวันไหน ครับอยากจะขอความชัดเจนเลยนะครับ ออกไป
ผู้ไปแข่งอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ มาถือว่ามารับฟังความคิดเห็นพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับรวมถึงกรรมาธิการ นะครับก็ขอบคุณท่านสสทั้งสองท่านนะครับที่จะ นำไปสู่การแก้ปัญหาในระดับบนนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยจะต้องยังคงใช้ความที่มาที่จะแก้ไข นะครับขอบคุณครับ
เมื่อพูดง่ายๆนะครับ คือมันเป็นไปตาม เรา
ข้อปฏิบัติหลังจากนี้เราจะมีการเดินหน้ายังไงต่อ
ครับก็ในส่วนของผมนะครับในฐานะกรรมาธิการการกระจายอำนาจนะครับการปกครองท้องถิ่นแล้วก็การ บริหารราชการรูปแบบพิเศษเนี่ยก็จะนำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมของคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับในวันนี้ผมจะส่งเรื่องนี้เข้าสู่สำนักเลขานะครับเพื่อบรรจุวาระนี้เป็นการเร่งด่วนนะครับแล้วก็จะเร่งให้มีการประชุมนะครับเพื่อหาทางออกให้กับชาวบ้านโดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับระดับไม่ว่าจะเป็นอธิบดีนะครับ กระทรวงมหาดไทยก็ดีกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีนะครับทุกภาคส่วนนะครับรวมถึงเทศบาลนครเชียงรายด้วยที่วันนี้ไม่ได้มานะครับ ตรงนี้เนี่ยวันนี้ผมคิดว่าเราจะต้องหาคำตอบให้ชาวบ้าน ให้ได้นะครับว่า วันนี้ที่คำสั่งทางปกครองออกมาเนี่ยส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน 3,864 คนเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ต่างๆนะครับการเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลก็ดีนะครับแล้วก็รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในเร็ววันนี้ผมคิดว่าวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่เราจะต้องรีบจัดการช่วยชาวบ้านครับ
ก็ในกระบวนการถ้าสมมติว่าชาวบ้านไม่ต้องการย้ายกระบวนการระงับคำสั่งอะไรพวกนี้
ครับก็
จะใช้เวลานานไหม
ตรงนี้เนี่ยอันดับแรกเลยต้องย้อนกลับไปดูว่า คำสั่งที่ออกมาจากนายทะเบียนเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ทำตามหลักการหรือแนวปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทยหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าหากว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายไม่ได้เป็นไปตามข้อปฏิบัติหรือแนวปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่าจะต้องฟังเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญนะครับแล้ววันนี้ผมก็เป็นที่ปรากฏชัดแล้วว่าพี่น้องประชาชนก็ออกมาประกาศนะครับเป็นเอกฉันท์ทุกคนว่าไม่ขอย้ายออกนอกเขตเทศบาลเมืองเชียงรายนะครับเทศบาลนครเชียงรายก็คงจะต้องฟังเสียงประชาชนแล้วก็ยึดเสียงประชาชนเป็นที่ตั้งครับ หมาผิดตัวมานานแล้ววันนี้ก็เลยจะทำให้ถูกผมว่าการพูดลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นการโยนความผิดให้กับประชาชนเราอยู่กันมาเป็น10 20 ปีรุ่นพ่อรุ่นแม่แต่อยู่ดีวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยพวกคุณอยู่ผิดกันมาตลอดแล้ว ทำไมคุณพูดอย่างนี้เนี่ย
เคยอยู่ ในชุมชน ในเทศบาลนครเชียงรายมาเป็นเวลา หลายสิบปีนะครับเป็นสิบสิบปีแล้ว แต่อยู่ๆเทศบาลก็ประกาศให้เรา บอกว่า ให้ย้ายทะเบียนไปอยู่เทศบาล ตำบลแม่ยาวและบ้านดู่ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน เสียสิทธิหลายอย่างไปนะครับเพราะว่า สิทธิหลายๆอย่างเราก็ถูกบั่นทอนทั้งการรักษาพยาบาลทั้งการเรียนการศึกษาหลายอย่างนะครับทำให้ พวกเรารวมตัวกันแล้วก็เรียกร้องทำให้ทางเทศบาล ทบทวนนะทางเบื้องบนนะครับทบทวนเรื่องของ หลักเขตต่างๆในการแบ่งเขตของเราให้พวกเรามาอยู่เทศบาลนครเหมือนเดิมครับ ครับตอนนี้เทศบาลไม่มีตัวแทนมาครับแต่มาชี้แจงก็มาชี้แจงเรื่องสิทธินิดๆหน่อยๆซึ่งไม่ตรงประเด็น แต่ตอนนี้วันนี้เราได้ รับการสนับสนุนได้การดูแลจากทางกรรมาธิการนะครับ ซึ่งเป็นและสส พรรคประชาชนนะครับที่มาดูแลและ รับที่จะ นำข้อเรียกร้องของพวกเราไปสู่ ทางสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการครับอันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ชาวบ้านต้องการเป็นเสียงเดียวกันคือไม่ออกจากเทศบาลจะอยู่ที่เดิมครับเป็นอยู่ที่เดิมครับผม
แต่ก็ไม่มีตัวแทนมาเนาะ
แต่เทศบาลไม่มีตัวแทนมาเลยครับเราก็ขาดองค์จุดนี้ไปหน่อยครับ ไม่ทราบเหตุผลทางเทศบาลเหมือนกันครับ บรรจงช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วย
อันนี้คือเราไม่ต้องการย้ายเนาะ
ไม่ต้องการ
อยู่เหมือนเดิม ที่เดิมอยู่ที่เดิม